บางเทื่อบางที่บ่โทษตัวเองได้โทษผู้อื่น อันใดผิดแม่นของเขาหมด อันใดถูกแม่นของเจ้าของหมด เอาความขี้ร้ายผู้อื่น มีแต่แนวบ่ดับบ่ดีผู้อื่น อื้อนั่นเป็นจั่งซั้น อื้อนี่เป็นจั่งซี้พุ้นน่ะ
หวัดดีค่ะ หวัดดียามมื้อแลง แลงวันที่ 14 เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็เตรียมต้นเงินเนาะค่ะ ที่เฮ็ดไปถวายปู่คือมื้ออื่นเนาะค่ะ
ครับผม
ที่วัดปู่เททองเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากไปร่วมนำก็ขอเชิญเนาะค่ะ เพราะว่าแขกก็มาเรื่อยๆ อยู่ดอกค่ะ เพิ่นก็เพิ่งกลับก็มีเนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีผู้ลางคนบ่ฮู้จักเวลา
ครับผม
เพิ่นนำหา เพิ่นบ่ฮู้จักทางเนาะค่ะ
หลงทางเลยโดน
ค่ะ พอดีสมกับแม่ครูสิขึ้นหอพอดีก็เลยได้รับแขกเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็มาถวายปัจจุปัจจัยพร้อมกับพวงมาหลอกมาลัยเนาะค่ะ ค่ะ ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างไปนำกันกับแม่ครูมื้ออื่นเด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกหมดมื้อเนาะค่ะ ฝนตกหมดมื้อเพิ่งจะหยุดเนาะค่ะ ค่ะ ก็เลยมันก็จื้นชื้นแฉะแด่ มื้ออื่นก็ว่าสิถ่ายรูปงามๆ ให้เพิ่นเบิ่งมื้ออื่น <laughs> ก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกเนาะค่ะ มื้ออื่นว่าให้ราบรื่นเนาะค่ะ ก็สิมีช่วงเช้าเนาะค่ะ ก็สิออกไปแต่เช้านะคะ ไปออกไปแต่เช้า เพราะว่าห่าลางเทื่อฝนมันก็พายุเข้าเนาะค่ะ ครับ เฮาก็เฮ็ดแต่เช้าก็ได้จั่งซี้นะ
ครับ
แล้วก็รำถวาย แล้วก็มีการ มีแกงแกบปลาทู ปลาร้าแม่น้อยเนาะค่ะ พร้อมทั้งข้าวสารอาหารแห้ง เป็นเครื่องดื่ม เป็นน้ำ เป็นในนั่นล่ะค่ะ จั่งมา จั่งไปพ้อกันอยู่วัดเนาะค่ะเนาะ วัดปู่เททองเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นค่ะ บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะ สาธุ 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 นะโม ปู่ชีพรา ปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าสวน มาเด้อ
เออ มาลูกมา เนื้อมวลปู่ตาปู่คือพระค้าปู่พุ่มปู่ปู่พุ่มเจ้าชื่อเจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องมือเงยเป็นแรงว่าคือแม่บอก
ครับ
อาลูกหลานก็อยากได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานอาหารแลงคือจังไรพอจะคือได้อยู่ได้กินมาค่ะ เออ คือบ่ถ่ายคือมื้ออื่นโลด มื้อปลาทูไปแก่คือละ ปลาทูของนางปัทมาใช่ไหม ปลาทูรอถึงว่าค่ะ มื้ออื่นได้เตรียมไปยังไปเด้อ ฮู้จักบ่ มีแล้วจัดเตรียมอยู่เด้อ
ครับปู่
เออ ได้จัดเตรียมต้นเงินค่ะเด้อ
ต้นเงินนะจ๊ะ
เออ ก็ต้องเอาต้นเงินเพื่อไปถวาย
ต้นเงิน 19 ต้นมาจ้ะปู่
19 ต้น 19 ต้น ต้นเงิน 19 เข้าใจไหม
ครับ
แล้วก็รวบรวมให้เรียบร้อย เออ เรียบรวมให้เรียบร้อย แล้วก็ต่อยอดให้เรียบร้อย แล้วก็สรุปทีเดียวเลย เข้าใจไหม
จ้าปู่
บ่ต้องคือรำลึกรำไร
จ้า
ห้าม ห้ามระบุ ชูกูมักแปดห้า กูใส่มาครบแปดห้า ชูกูมักแปดคือ กูจะมาครบแปดคือ ยืมพะเรียกว่ากูมัก 19 กูจะใช้ให้มัน 19 ไม่ได้นะ ต้นเงินนี่คือระบุเลย นับรวมให้เรียบร้อย บ่ต้องไปใช้ไปเพิ่มไปเติม เดี๋ยวพ่อสิจัดการเอง พ่อจะปิดท้ายรายการเอง ว่าพ่อจะทำอะไร เข้าใจไหม
ครับ
โอเคเนาะ
โอเคจ้า
เออ ให้มันรู้เรื่องไปเนาะ เข้าใจ เดี๋ยวพ่อจะสรุปให้ พ่อนี่แหละสิต่อยอดให้ จักบาท จักบ่
จักบาทจ้ะปู่
บ่บอก มื้ออื่น ถ้าบอกมื้ออื่นแค่เดียวเนาะ
บอกมื้อทีเดียว
จ้า
คันบอกอย่างนี้มันสิรุ่นจังได๋ เออ ถ้ามาคือว่า ไปรุ่นคือไปรุ่นว่าป้าป้าป้าคือว่า บอกมื้อนี้สิถ่ารุ่นจังได๋ กูบ่เบิ่งแล้ว ของปู่บอกแล้วเนาะ แม่นว่าจ้ะ
สิลงไปรีบนี่ปู่
คนอีหยังเนาะ ฉลาดกระดอกกระเดื่อ ผู้ใดสิบอกก่อนเนาะ บอกสิได้รุ่นถึงแม่นบ่บอกเสียเออ
ครับปู่
มึงจะก็ข้องโง่ จังได๋สิไปบอกเนาะ ก็รอฟังพรุ่งนี้ก็แล้วกันเนาะ อดใจรอ ไม่นานเกินรอไม่ใช่เหรอ เพราะก็บอกถูกแล้วนี่ไง ฉายาปู่ตาร้อยตัวไง เข้าบนล่าง เข้ามาทุกงวด
ลูกซื้อใกล้จะครบแล้วจ้ะปู่
2 ปีแล้วนะ ไม่ใช่ 18 งวดนะ ปล่อยมา 18 งวด คือคู่งวดครับ บันไดก็ไม่คือหอเสียงหน้า
บันไดเถียงนาก็หักเด้ปู่ซุมื้อนี้
เออ มันเป็นรถถือหลายเนาะ คนขึ้นไปหลายมันเลยหา เป็นจังคือกับเป็นเนาะ ปล่อยมาแตกทุกงวดนะครับ ถูกทุกงวดครับ งวดนี้แห่งจังละสามตัวตรงแบบ เออ ถูกปู่ตาบ่แล้ว ปู่ตา 100 ตัวเนาะ ใช้แล้วปู่ตา 100 ตัวออกตัวไหนถูกหมด ทั้งบนและล่าง เป็นตาหน้าอิจฉาอยู่เยอะบักเชื่อเออ
ครับปู่
ไม่มีพลาดเลยนะ เลขปู่ตา 100 ตัวนะ ผู้ใดสิเถียงพอเนาะ หลายปานกูบ่ถือแล้ว บ่ถือเพราะกับบ่เงือกคือกันเนาะ เขาไม่ได้ขายเนาะ ก็แล้วก็คือทั้งตัว เงินอยู่ในทุกเขียดกับของเนาะ เออ หลายปานกูจ้างกูบ่ถือ มีหน้าขายหน้าหรือคือมีเฮียนขายเฮียนหมด คือเลขปู่ตาว่าค่ะ ก็แล้วแต่สิขายมาเฮียนเจ้าของหน้าเจ้าของเนาะ มันไม่น่าพอเนาะ มันช่างเว้าเธอ เออ อันนี้พ่อก็เว้าให้เป็นแนวทาง ให้มีความคิดพินิจพิจารณา เข้าใจไหม
จ้าปู่
บ่แม่นว่าตัวใดโดดทักเอาโต๊ะ ทักเอา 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 หัวชักทวนบ่บาด ออกมา กูว่าแล้ว กูบ่เอาตัวเดียว พันว่า มันเป็นจังซั่น พ่อขนาดคือนี่พิจารณาเบิ่งเด้อลูกเด้อ เออ ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง พ่อบอกได้ไหนได้มีความเสี่ยง เออ คันเหมือนไฮ่เหมือนนาอย่าซื้อ พากันเช่าคือ พากันไปหาไต่กบไต่เขียดพุ้นน่ะ มาป่นน่ะนะ จะไปซื้ออีหยังมากมาย ขึ้นเจ้าของบ่มีแม่นบ่
จ้า ครับ ปู่
เออ บ่มีก็อย่าพากันเฝ้าซื้อทำไม ทุกข์ยากปากหมอง เออ ย้อนปู่ตาว่าซั่น จักสิเป็นย้อนพ่อคือหยัง พ่อก็มานั่งพินิจพิจารณา
เป็นหยังนะปู่ติ
รำไม่ดีละโทษปีโทษเคิง รำไม่ดีละโทษปีโทษเคิง เสียงไม่ดีก็โทษปีโทษเคิง พูดนะ คันคนเสียงดีไม่โทษอะไรเลย เห็นไหม พ่อเสียงดีพ่อบ่โทษไผนะ มันเป็นจังซั่นเด้อ บางเทื่อบางทีบ่โทษตัวเองได้โทษผู้อื่น อันใดผิดแม่นของเขาหมด อันใดถูกแม่นของเจ้าของหมด เอาความขี้ร้ายผู้อื่น มีแต่แนวบ่ดักบ่ดีผู้อื่น อีนั่นเป็นจังซั่น อีนี่เป็นจังซี่พุ้นน่ะ เออ เอาแต่ความดีเข้าตัว เอาแต่ความชั่วใส่ผู้อื่น เออ ถ้าผลผู้อื่นมันบ่เป็นผลดี ผู้จังซั่นก็เป็นทุกข์ เป็นเดือดเป็นร้อนในมกในใจ เออ สิ่งใดควร สิ่งใดบ่ควร เออ เลขเบอร์คือกัน คันว่ามันเหมือนหลายก็อย่าพากันซื้อ เช่าคือ นั่งเขียนเอา อย่านั่งซื้อ ฮู้จักบ่ พอเช่าทุกงวดเลยผู้ขาเช่าทุกงวด ว่าจะเลิกออกผู้ขาเช่าคือแล้วกูเช่าแล้วกูบ่ชื่อกูรากูจื้อว่าค่ะ หอดมือลูกมาคือเก่า ลิ้นไม่มีกระดูกนะลูกเนาะ รับปากว่าไม่ซื้อก็ซื้อเหมือนเดิม อย่าไปโทษคนอื่นต้องโทษตัวเองนะลูกนะทุกสิ่งทุกอย่าง ดูกับเจ้าของกำหนดเอง งวดนี้กูถึงมดร้านหนึ่งงวดนี้กูถึงมดแสนหนึ่งงวดนี้กูถึงมด50,000ก็อยู่ที่เจ้าของระบุเด้อลูกเด้อ อย่าทำอะไรจนเกินตัวถ้าเกินตัวมันก็เป็นทุกข์ในเมื่อมันเดือดร้อนมาก เจ้าของแก้ปัญหาบ่ได้ต้องไปงานผู้อื่น ต้องวุ่นวี่วุ่นวาย คล้ายขี่หน้ามันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้น เราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่นะลูกนะมีมอเตอร์ไซค์ให้ขี่มอเตอร์ไซค์มีมอเตอร์ไซค์ว่ามันสิให้ไปขี่รถไง มีรถไงก็ขี่เครื่องบิน มันก็เป็นจังซั่นนะคนทะเยอทะยานเกินตัว รับความจนไม่ได้ ในเมื่อรับไม่ได้ คนอย่างนั้นแหละต้องรับเต็มๆเพราะว่า ทะเยอทะยานเกินตัวบาดนี้นี่ท่วมหัวหรือบ่ บ่รับกับบ่ได้ หาทางออกบ่ได้ ฆ่าตัวตายคือฉันผู้รังคน มกมุ่น ไม่ รู้จักประมาณตน คนบ่รู้จักประมาณตนมันก็ต้องเป็นแบบนั้น มันต้องมีบทเรียนเนาะ บทเรียนคือสอนเองพ่อแม่สอนบ่ได้พี่น้องสอนบ่ได้บ่มีไผสอนได้กูใหญ่สักอย่างกูเหนือคนสักอย่าง กูทำได้ทุกอย่างกูมีตังค์คันว่า มันว่ามีตังค์มันก็หมดตังค์เป็นคือกันเด้อลูกเด้อถ้าบ่รู้จักประมาณตน ทุกคนต้องรู้จักประมาณตน ต้องรู้จักคำนวณคือเลขนั่นล่ะลูก สมมุติว่าเลขว่าหันออกตัวใดอยู่
ออก
จำได้บ่
14ปู่
เอาชื่อบ่ลืม
ครับก็94ครับ
เอาเก้าชื่อบ่ลืม
ครับ
คำนวณ บางหันออกชื่อมันบ่
ครับ
กูต้องตัดชื่อออก กูต้องเอาหาแทน
ตัด4ออกหาแทนดิปู่
มันต้องเป็นชื่อหามันบ่อันนี้เขาคำนวณ
ครับ ครับปู่
บางหันออกเก้าชื่อมันบ่ลืม
ครับปู่
กูว่างวดนี้ชื่อบ่มีกูตัดชื่อออก เก้าก็เก้าเก้ามันกูต้องเอาไปเป็นหลักร้อยหน่วยสิบร้อยใช่ไหม
ครับปู่
เอาเก้าเป็นหลักร้อยมันบ่
เก้าเป็นหลักร้อย
เอาเก้าเป็นหลักร้อยเพราะว่าเลขสามตัวมันบ่
ครับปู่
กูว่าแปดอยู่ท้าย เก้าหลักร้อยแปดหลักหน่วยหลักสิบคืออะไร อะไรมาเร็วที่สุดหนึ่งใช่ไหมกูก็บอกบอกว่า918ก็ได้จังเสียหนาอยู่
ครับปู่
อืม
เขาเรียกว่าคำนวณ คำนวณเลขเป็นบ่จะปึกหลาย หมอ
ครับปู่
มันเป็นจังซั่น เขาเรียกคำนวณ แต่ว่าพอบ่ท่านบอกดอกว่าเลขเบิกก็ได้ บอกวันที่15 16พุ่นล่ะ มันบอกได้ก็15 16พุ่นละลืมมองมันไกลพุ่นเนาะ ส่วนต่อมอไก่จังเอาแล้วลูกเด้อมันเปลืองเงินจะพาไปคือ อันนี้พ่อเว่าเรื่องคำนวณ
นี่บ่
ให้รู้จักคำนวณทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏขึ้น มันเป็นจังขันเนาะ เออทางไม่จังไรอือนั่นก็ก่อนมือหยัง
FC จ้ะปู่
รายงานตัวมาด่วน
จ้ะ
FC ร่วมบุญมาใช่ไหม
มีทิปด้วยจ้ะปู่
ชื่อว่าอะไรนางวราพร นามสกุลว่อน ถวายปู่ตาทางท้าวเวสสุวรรณถวายปู่ตา3,000 บาท ใช้ค่ายให้ปู่1,000 บาท ให้ไปคู่200 เออเจ็บปวดเจ็บปวด
บ่ทันได้มี
ปู่ตา3,000ไม่คู่200
บ่ทันได้มีโชคจ้ะปู่งวดนี้ส่ำนี้ไปก่อนจ้า
แล้วก็อีนางกก 200บักเขืออีก200อีนางหนักร้อย200อีนางหนักชา200ได้ตื้อแมงบ่ อ่ะ หายมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้านะลูกนะเฮงเฮงรวยรวยป้าบ่มีโชคว่าจริง บ่มีจังไรงวดถึงมากก็คือได้คือแล้ว งวดถึงมากคือได้คือแล้วลูกเด้อ ได้ตัวไหนพอเดียวใจเย็นเดี๋ยวค่อยคุยกัน
แล้ว จ้าบ่มีโชคแล้วบ่ได้พาปู่ไปขี่ม้าจักเที่ยจ้ะปู่
เดี๋ยวค่อยคุยกัน บ่ท่านได้คือดอกมา
จ้า
เดี๋ยวมีเขาพันษาอยู่
จ้า
บ่คือมา
จ้า
เนาะ อ้าวหมดยัง
จ้า FC เหมือนกันจ้ะปู่
อันนี้เอฟซีเหมือนเดิม
จ้า
นางรันชื่อว่ารันบ่
จ้า
นามสกุลผู้ถังบ่
จ้า
ร่วมถวายปู่ตา500 บาทนะพ่อนะมือหน่อยเฮ็ดตามหน่อยห้อยน้ำขาดนะลูกเนาะคอยเฮ็ดคอยสั่งไปแล้วลูกเด้อ
จ้า ป่วยป่วยอยู่จ้ะปู่
ถึงเวลาก็สิได้เบิกบุญ บ่มีแห้งในเนื้อในกายอีพอเอ้ยช่อยขจัดปัดเป่าสิ่งบ่ดับบ่ดื้อของนางนะนางรั่นเนาะลูกเนาะ พัดพายออกไปสิ่งไรบ่ดับบ่ดื้อให้ช่วงให้เช่าแล้วลูกเด้อให้หายวันหายคืน
ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่
ให้ปู่ชีปะขาวและปู่ตาปัดเป่าให้ด้วย เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาแล้วลูกเด้อ เออจังเว้ากัน จังแตงแล้วเด้อ แตงขันสักการะบูชาเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่องแล้วเด้อลูกเด้อ
จ้าปู่
เว้าเอาลูกเว้าเอามันจะคือดีขึ้นเด้อ
จ้า
ดูคือคำปากคำเว้าของเฮาลูกคือปาก บ่เป็นหยังหรอก
จ้า
หมดยัง
นี่จ้าปู่ของลูกกับบักเสียเอง
เออของอีนางก้องก่อก้องก่อ ถามว่าอีพอมือแรงอาหารแรงแรงบ่2 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวพ่อมีคือดิ เออนั่นก็บอกเชื่อคือเลยคือไปบ่
จ้า
นั่งบ่ถือ คือได้ก็คือเลย มือว่าคือ16ถามว่าบักเชื่ออีกกับอีนางก็คือบ่ท่านถือเด้อ คือเลยว่าท่านถือเลย
บ่ทันละซื้ออยู่ปู่
ไม่ถูก
ของลูกซื้อไก่ครบร้อยเด้อปู่เด้อ
โคกกระจ่างบ่ถือ ไปงั้นคือบ่ถือบ่กราบ
บ่กลับ
บ่กลับไปซื้อ
บ่กลับไปชื่อไม่
บ่กลับกับตัวเบิ่นนี่แล้วนี่
ดาปาก คือหน้าปาดอีกแล้วโอ้ยคือบาดมือโทรศัพท์กับว่ามีไผคือมาใหายไม่เนาะ เครื่องเก่าก็เลยคือบาด
ไปลืมซื้อเลยเมื่อกี้
ตื้อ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  เออเขียวเป็นจังไรก่อน เออเขามาแล้วบอกเขียวเออก็นั่งกองกอง
จ้า
คือลืมงานอีกแล้วลืมอีกแล้วลืมอีกแล้วว่าฝนตกว่าใส่เพราะมือครึ่ง ลืมจักบาท แล้วคือให้ดอกจังไรให้ดอกจังไร
จ้าดอกเก่าหันได้จ่ายเด้อปู่
อันเก้ากับโค้งกันนะว่า คือให้เขาเท่าไหร่เบาดีๆท้องทุ่มครึ่งมันท่านคือหรือว่า ถ้าว่าท่านเขาบ่หายได้มือเขาบ่หายนะ ได้บ่ล่ะ เออได้ได้ได้ว่าท่านได้โอเคโอเค คือให้จักบาทเอาเบาดีๆท้องทุ่มครึ่ง79 79ว่ะ79กับ79ท่านอีหลีแม่นบ่ เออเดี๋ยวให้เขาโอนไปให้บัญชีเก่าบ่ยืมเพิ่นว่ากันเอ้าบัญชีเก่าไปขาย บัตรATMตกน้ำโอ้ยจะมาช่วยทำชาติเนาะ คือยืมเขาไม่ได้ฉาบัดนี้ โอ้ยยากอีกแล้วเนาะมันยากของเพิ่น เออรหัสบัตรอีกคืออื่นเขาจำได้บ่ล่ะของนางฉาน่ะ โตได้ก่อน คือ55รหัสคือ55ว่าค่ะ
445
เออเอาคือ55จำมันได้เลยจำบ่ได้เขียนไว้ อึ้งร่างเขียวจังมันชับเผาเนาะ แห้งทุกแห้งทำให้บ่บัดคือตกน้ำทำมาค่ะ โอนไปให้ของได้ขาเด้อว่าค่ะ
โอนเขาของยายสา
ของได้ขารหัสคือ55ให้ดอก90คือ นะ โอเคเนาะ2 ทุ่มเด้อแต่ว่าอย่าให้เป๊ะหลายเด้อเออเอา2 ทุ่มจ้ะ คือหาหน้าที่ก็คือมันจ่อโพดมันคือบ่ทัน เด้อ เขาถูกที่15นั่นละ อ่ะฉันยาเปิดฉันยาเด้อ โอเคโอเคเท่านี้ละ แบตมือ ไปเคลียร์เข้าไป อย่าให้โทรศัพท์ตกน้ำแล้วว่านี่บ่ได้โทรมายืมเงินได้ โอเคโอเค หาว่างขาย เร็วเร็วเห็นบ่บักเทือ
ครับปู่
โอนเข้าบัญชีของยายขาวว่าค่ะ โอ้จังมันหนักเนาะถูกเท่าไรแหงฉ่ำมันหนักน้ำฝนตกว่าค่ะ ก็เลยตกน้ำบัตรคือโกงเงินบ่ได้ รหัสคือ55
4455
ดอกเขาให้เพิ่มเก้าเกตแล้วลูกเด้อเพิ่มเก้าเกตไปอัน80กับบ่ทันจ่ายอยู่เนาะ
97
เอาร่วมใจกันเอา
19 บาทก็ได้ใช้อยู่ปู่
บ่ทันจ่ายจักอัน
เครดิตบ่ดีวันนี้ดิวันนี้
โอ้หันบ่ได้มือแรงเด้อเช่าเด้อเช่าให้เขายืมเด้อบักเด้อ
ยายเขียว
ครับปู่
มันสิโทมกันหลายเด้อ
ครับมันสิทอนหลายแล้วปู่
ว่ามันทอนหลายมันคืออยากสิจ่ายเด้อคนเฮาก็ได้
ครับผม
80บวกอีก19บวกอีก79ปู่บัดนี้
ว่า มันหลายต่อหลายแล้วมันสิมีเงินจ่ายบ่ล่ะมาคือเบิ่งก็ได้เนาะ เอาลองเบิ่งจักตั้งเนาะ
นอกจากตังค์ดิปู่
เอาลองเบิ่งจักแรงสักก่อน ท่านบ่เป็นค่ากันยุติถือพระนำเอาฮอดบ้านพู้นละ
โอ้โห
กูชื่อบ้านอยู่แหม
เสียค่าน้ำมันอีกแล้วปู่บัดนี้น้ำบัตร
ว่าเสียกันยอมเสียซะตัว มันจำเป็นเรื่องเงินเจ้าของเนาะ
ครับปู่
งานตัวถามดีก็ได้ถามให้ก็ได้ช่วงเรื่องเงินเจ้าของก็ได้ ไปก็ไปมาดไงเขาได้บอกเสียอีก
ครับปู่
ให้กูว่าให้ ไปกึ่งกึ่งกลางกลางโอ้จะไปเว้าจังช้าไปเจ้าหนี้พวกนั้นน่ะ จะไปนักเลง ก็เว้าดีๆเป็นจังไรเนาะขายดีบ่เนาะยายเขียวก็ว่าไปทางคือตัว ได้บ่นะได้บ่มือแรงเป็นจังไรเนาะก็บอกมันม่วนกันตัวแม่นบ่
ครับ
ไปถามมือถามคือไปถามนักเลงมึงจะให้กูบ่ให้มา มือกูก็บ่ให้เด้อถามนักเลงไป แม่นบ่ มันเป็นจังซั่นว่าการถามมือ โอ้หูจักแล้วว่าค่ะ มือแรง ผู้ใดก็สิมาถามเอาข้าวเด้อ เจ้านี่จำไว้เด้ออย่าไปเว้าเป็นกระช่างกับเขาเด้อ เว้าม่วนๆน่าถึงไม่ได้แล้วเด้อจ้า มื้อนี้วันที่14แล้วจ้าก็เว้าจังคือสันกูว่า นี่เด้อ โอนเข้ามาเราเด้อจ้าเว้ามามวนสันกูว่าแล้วไปหายเขาเด้อเจ้านี่ขั้นหายเขาหนีเลย ลูกนี่เขาบ่ใจนะจะบอกให้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นเบากันม่วงเทิงเจ้าหนีเทิงลูกหนีนั่นแหละเวลาเขาท่วงจะเครียดเพราะว่าเจ้าของเช่นเขาอีหลี แมงบ่
แม่นจ้ะปู่
ครับปู่
งามเขาเข่งนั่นน่ะงามแบบเข่งเขาเอาเขียนเอาว่าขันขา ช่างเอาช่างเอา บางอย่างใจเขามันไรผิดหรือคือหลายยังไง บ่คือว่าเจ้าของชื่อหลายจังเลยคือชื่อเลยชื่อเบอร์เป็นแทบทุกคนเลยเพราะว่า พอได้เงินหลายอยู่เลย งามชื่อมามันแมงก็คือกูว่ากูก็เลยชื่อหลายป่านนี้นะ โดยเฉพาะอีรักก่อน แมงบ่เนาะกูว่ามันกูช่างเท่านี้มันคือเขียนหลาย ผัดว่า เออ ปัจจันปัจจันอ้าวอ้าวแม่เขียนให้แล้วเด้อแม่เขียนให้แล้วเด้ออยากจะบ่ได้ว่าตัวใดงัดใช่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  งามออกมาแล้วกูว่ากูบ่ได้ช่างนะตัวนี้ กูว่าแล้วตัวชื่อนั่นน่ะ เป็นหยังอันช่างคือบ่เขียนผัดว่าได้เถียงกันอยู่ด้วยคนเฮา แปลกเนาะ
จ้ะ
เอาจังคือผู้ใดสิคือยังอัดเสียงไว้ มันจังบ่ได้เถียงกัน
จ้า
เนาะ
จ้าปู่
อัดเสียงไว้ อีนั่งก่อช่างตัวนี้ค่าสอบ เลข99ตัวแม่นบ่
จ้า
กูชื่อว่า98ตัว บ่ชื่อแต่ตัวมันออก เป็นจังซั่นเลยคนหามันบ่มีโชคนะลูกเนาะ
ครับปู่
บ่เป็นหยังมืออื่นจังรอฟังแล้วลูกเด้อ จังรอฟังยอดเงินบาทสิได้จักบาทรู้จักบ่เงิน
ครับปู่
มันสิได้พ่อ950บ่ล่ะมื้ออื่นน่ะ
มื้ออื่นบ่ปู่
มันสิได้บ่ล่ะยืม ยอดเงินนั่นแหม ได้พ่อ950บ่พอว่า
แล้วพ่อปู่ก็ตื่มแล้วค่ะ
ได้รู้ดีหลายพอ ถึงเวลาสิเฮ็ดเอาหรอ เนาะงานน้อย
ค่ะปู่
เขาปรึกษากันแล้ว
มีความลับนะ
แล้วถ้าเป็นลูกดีแล้วเขาบอกนางน้อยเร็วละ เนาะ
ค่ะ
ครับปู่
ขันนั้นว่าความลับขันบอกให้ฟังเขาถึงความลับอีก ถ้าเบิ่งเด้อบ้านนี่ใช้บุญพ่อความลับอีหยังกับนางน้อยนางน้อยจะนอนบ่บ่เลย ปิดแต่เวิ่งปิดแต่เวิ่งปิดเครื่อง
ค่ะปู่
คนถึงโทรมากวน
ผู้ชมมากวน
ถ้าเฉลยมือเอื้อมอีนางนางน้อย
ค่ะปู่
เพราะว่าบอกอีนางนางน้อยคนเดียวเขาใจไหม ยากกูบ่า ยากกูจะได้จัดบ่นอดอกไม้มืออื่นบ่าโทรเมื่อมือบ่า หูจักว่าเขาร่ำก็จะโทษกวนเขา ไอ้นั่งหนักหน่อยฟ้อนหรือเกี้ โตให้หนักน้อยเขาก็ฟ้อนไป มันถือเสียธรรมะคือเข้าใจว่า เดี๋ยวตอนทะลุพ่อถือบอกเอง บ้าเบาหยังกับนั่งหนักหน่อยแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
โอ๊ตเอาเด้อ
จ้าปู
นอนหลับบ่เนาะปู่แลง
โอ๊ตเอาแต่ว่าแต่หัวคำมือละลงไปนี่ละฮัลโหลนักน้อยว่าตัวไหนนักน้อย บอกเอื้อยแล้วเอื้อยบ่บอกไผหรอกอาจารย์ว่า อย่าบอกนะอย่านะ
ค่ะปูค่ะ
สัญญาเป็นสัญญา
จ้า
บอกว่าได้เขียนเอานักน้อยเอาได้มาให้เอื้อยก็ได้ เขียนได้มาให้เอื้อยก็ได้เรื่องเอื้อยชองเบิ่งก็ได้ บ่ต้องบอกออกเสียงนะไว้ดูอีพอสิได้ยิน
เออ
โอ้พอหูจักหมดเอา อย่าทำไก่อย่าทำไก่ บอกแค่เอกก็บ่รู้ อีนักแตงโมแฮงบ่รู้เรื่อง ลืมหมู่นั่น ลืมพ่อก็บ่ได้เว้าเด้อ บักเสียเอกก็บ่รู้เรื่องนะ ข้าเอารถแดงไปใช้กล้องบ่
ครับ
ไปติดตาที่ทั้งหน้าทั้งหลังบ่
ครับ
ค่ะปู่ต้องให้รางวัล
โอ้ยว่าหายจังไรว่ามือแรงอางะลูกนะ หรือว่าขั้นแดงนะ เธออางะลูกเราจะถือตัว
ค่ะ
ก็ยังว่าตาที่ทั้งหน้าทั้งหลังแม่หมด แล้วปึกหลายเนาะ เข้าใจโอเค มาบาดได้คือแล้วระดับบักพร้าว กูหูจักเข้าโค้งแล้วเด้อว่าการมารถแดงขั้น เริ่มคิดแล้วเด้ออีนางกองกอยเริ่มบอกมูแล้วนะ เนาะ คือนี้พิจารณาเนาะจะไปเชื่ออีนางกองกอยหลายเด้อ มันสิเต็ม หวานอีกแล้วหวานอีกแล้ว น้ำบักพร้าวอีน้ำมาหวานเธอบักเชื่ออื่น
ครับปู่
ไปชื่อร้านไหนขอถามเลย
ร้านเก่าจ้ะปู่
หวานจับใจหวานหอดเขียวหวานหอดรี ว่ามันหวานธรรมดาเลยไปชื่อบังเรือบักเขียว
ครับปู
บักพร้าวเนี่ยเขาใช้น้ำตาลมาลืม หวานหวานคักหวานเลย อย่างนี้ต้องมีรางวัลเนาะ
ครับปู
จังถือมีรางวัลแข่งแน่นอนเด้อนำบักพร้าวเชื่อจังเสีย เดี๋ยว ให้ตึกอีนั่งหนักหน่อย อีนั่งหนักหน่อย เรื่องนำบักพร้าวหวาน 1 2 คือ เอาไป ให้อีนางหนักหน่อยเด้อ ให้ติ๊บ ให้ติ๊บ พ่อให้ติ๊บ ให้ติ๊บอีนางหนักหน่อย ค่ารีนางบักพร้าวหวานเนาะ อ่ะ ขอให้ลูกหลานมีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน ทุกผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยรวยแล้วลูกเด้อ มื้ออื่น ไปร่วมบุญด้วยกันนะลูกนะ ขอให้ลูกหลานเจริญเจริญทุกทั่วหน้าอ่ะ
สาธุ สาธุครับ
อืม